เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสน ในการทอดลูกเต๋าที่เที่ยงตรงสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับ จงหาความน่าจะเป็นที่ผลคูณของแต้มเป็นจำนวนคู่นะครับ ข้อนี้ ยังไงให้หาความน่าจะเป็นนะครับก็คือเราทอดลูกเต๋าไป พร้อมกันนะครับสองลูกหนึ่งครั้ง นะ นี่ก็ให้หาความน่าจะเป็นที่แต้ม ที่ได้ออกมานะทั้งสองลูกเนี่ยคูณกันแล้วเป็นจำนวนคู่ก็ความน่าจะเป็นหายังไงครับ ก็ตั้งต้นกันที่สูตร พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับ เอ็น อี คืออะไรครับ เอ็น อี ก็คือจำนวน ผลลัพธ์หรือจำนวนวิธีที่ เป็นไปได้ทั้งหมดที่ เมื่อ ได้ผลออกมาแล้วเนี่ยผลคูณของหน้าลูกเต๋าเนี่ยเป็นจำนวนคู่เป็นไปได้กี่วิธีนะครับนะ สรุปง่ายๆ เอ็น อี ก็คือผลลัพธ์ของสิ่งที่เรากำลังสนใจอยู่ นะครับจำนวนวิธีที่จะเกิดผลลัพธ์ของสิ่งที่เราสนใจอยู่เอออย่างนี้ดีกว่านะครับเราสนใจอะไรอยู่ครับเราสนใจการที่ผลคูณของหน้าลูกเต๋าคูณกันแล้วได้จำนวนคู่เราก็ไปนั่งนับดูว่ามันจะเกิด ผลคูณที่เป็นจำนวนคู่เนี่ยได้กี่วิธีอันนั้นแหละ เอ็น อี นะครับในส่วน เอ็น เอส เนี่ยก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดเลยที่เป็นไปได้อะไรก็ได้นะไม่เจาะจงอันนี้คือ เอ็น เอส มีกี่วิธีนับมานะครับ อ่ะก่อนอื่นก่อนที่จะไปหา เอ็น อี เอ็น เอส เนี่ยเราอาจจะแจกแจงออกมาอย่างนี้ครับว่า ถ้าเราจะเขียนผลลัพธ์ของลูกเต๋าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะ เราก็อาจจะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นได้กี่แบบครับ นะเออผลลัพธ์ต่างๆก็จะเป็นดังนี้นะขึ้นหน้าหนึ่งนะกับหน้าที่หนึ่งนะให้เลขหน้าเนี่ยเป็นลูกเต๋าลูกที่หนึ่งเลขหลังเป็นลูกเต๋าลูกที่สอง นะหรืออาจจะขึ้นหนึ่งกับสองก็ได้หรืออาจจะขึ้นหนึ่งกับสามก็ได้ หรืออาจจะขึ้นหนึ่งกับสี่ก็ได้หรือขึ้นหนึ่งกับห้า นะขึ้นหนึ่งกับหกอ่านะเราก็นั่งไล่ดูเพราะว่าลูกเต๋ามันมีแค่หกหน้านะไล่ไปก็ไม่เยอะนะอาจจะขึ้นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกก็คือลูกที่หนึ่งขึ้นหนึ่งลูกที่สองขึ้นหนึ่งหรือลูกที่หนึ่งขึ้นหนึ่งลูกที่สองขึ้นสองอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยเลขตำแหน่งหน้าคือ หน้าของลูกเต๋าลูกที่หนึ่งเลขตำแหน่งหลังคือหน้าของลูกเต๋าลูกที่สองอ่ะลองนั่งไล่ดูนะครับหรืออาจจะขึ้นเป็นสอง หนึ่งก็ได้นะสอง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก เออ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก หรือหก หนึ่ง หก สอง หก สาม เอออย่างนี้ครับ นะ อ่ะทีนี้ เอ็น อี เราสนใจอะไรครับ เอ็น อี ก็คือจำนวนวิธีนะจำนวนผลลัพธ์ที่ผลคูณของมันคูณกันแล้วได้เลขคู่ ทีนี้การที่ผลคูณมันคูณกันแล้วได้เลขคู่คืออะไรครับนะก็หมายความว่าลูกเต๋าลูกหนึ่งเนี่ยจะอาจจะเป็นเลข เลขคี่ก็ได้นะครับ แล้วลูกเต๋าลูกหนึ่งเป็นเลขคู่อันนี้ก็คูณกันได้คู่ หรือลูกเต๋าลูกหนึ่งอาจจะเป็นเลขคู่ทั้งคู่ นะเลขคู่ทั้งคู่คูณกันก็ได้เลขคู่เออ นะเอองั้น ก็ สิ่งผลลัพธ์ที่เป็นไปได้นะที่จะคูณกันแล้วได้เลขคู่ก็คืออะไรบ้างครับก็หนึ่ง สองเนี่ยเห็นนะหนึ่ง สองคูณกันได้สอง หนึ่ง สามไม่ได้หนึ่ง สี่คูณกันได้สี่ หนึ่ง หกคูณกันได้หก สอง หนึ่งได้นะสอง หนึ่งคูณกันได้สอง สอง สองก็คูณกันได้สี่นะสอง สี่อ่าสอง สามก็ได้คูณกันได้หก แปดอันเนี้ยสอง ห้า สิบโอ้อันนี้ได้หมดเลยนะสอง หก สาม หนึ่งไม่ได้สาม หนึ่งได้สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้าไม่ได้สาม สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปดได้ สี่ หนึ่ง สี่ สองนี่แปด สิบสองนี่คูณได้สิบหกนี่คูณได้ยี่สิบนี่คูณได้ยี่สิบสี่ได้หมด นะห้าคูณหนึ่งไม่ได้นะห้าคูณสองได้ได้สิบ ห้าคูณสามได้เลขคี่ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบเลขคู่ห้าคูณหก สามสิบเลขคู่ นะ อ่านี่หกคูณหนึ่งได้หกสิบสองเลขคู่อันนี้คูณกันได้สิบแปดนี่คูณได้ยี่สิบสี่คูณสามสิบคูณได้สามสิบหกเลขคู่หมดเลยเพราะฉะนั้นมีเลขคู่กี่ตัวครับเราก็นับดูที่คูณแล้วได้เลขคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เอ็น อี ของเราก็เป็น ยี่สิบเจ็ด อย่างนี้เลยครับ จบได้ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เป็นเท่าไหร่ครับ เอ็น เอส ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้เป็นไปได้กี่ผลลัพธ์ครับก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แถวละ หก ผลลัพธ์ นะหกอันนี้อีกหกก็เป็น สิบสอง ยี่สิบสี่ อ่าสิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหกงั้นผลลัพธ์ที่เป็นไปได้หมดก็คือ สามสิบหก ผลลัพธ์นั่นเอง เอาละก็จบแค่นี้เราก็หาความน่าจะเป็นได้แล้วก็เอา ยี่สิบเจ็ด ตั้งหารด้วย สามสิบหก นะครับ ตัดนิดนึงก็ไม่เก้าตัดเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หกก็เป็นสามส่วนสี่เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบสามส่วนสี่นั่นเอง โอเคนะ จบนะครับ